ค่ะแนะนำตัวค่ะนักพยากรณ์เลขเงินล้านนะคะ เอ่อรอบนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะตรงกับวันจันทร์นะคะแรมแปดค่ำนะคะ เดือนสี่ปีเถาะค่ะนะคะยังอยู่ในนักษัตรเถาะนะคะ ปีใหม่ไทยก็คือวันที่สิบสามเมษาเป็นต้นไปนะคะอันนี้รอบวันที่หนึ่ง หาค่าน้ำมันรถหาเงินไปเยี่ยมบ้านกันนะคะแนะนำตัวค่ะนักพยากรณ์เลขเงินล้านค่ะสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอดตามนี้นะคะเป็น ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ไม่ต้องใส่ตัว S ใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่ะ รอบนี้นะคะมีแบบนี้รอบที่แล้วนะคะได้สองหกกับเจ็ดแปดนะเด้งบนล่างกันไปนะแบบ รวยๆกันไปรอบนี้ให้แบบนี้ค่ะ วงกลมแดงๆคือตัวที่ชอบนะคะใบนี้เราเรียกว่าใบแนวทางเป็นใบเต็มนะคะ เล่นได้ทั้งเลขท้ายสองตัวนะคะนะคะสองตัวท้ายนะคะรางวัล สองพัน บาทและ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งค่ะนะคะใครอยากได้เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ ลองเอาเลขศูนย์เลขสองเลขหนึ่งไปใส่ในหลักร้อยดูนะคะอันนี้เป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสูตรคำนวณนะคะแม่หมอเชื่อว่านะคะขอแนะนำตัวนะคะนักพยากรณ์ก็คือแม่หมอดูนั่นแหละนะคะ นักพยากรณ์ขอแนะนำนะคะว่านะคะ เล่นก็ต้องเล่นทั้งบนทั้งล่างทั้งไปทั้งกลับนะคะรอบที่แล้วได้เจ็ดแปดหกสองรอบนี้จะได้อะไรกันอีกนะคะจะได้อะไรแม่หมอว่าอยู่ในนี้ค่ะ ออกในนี้แน่นอนค่ะนะคะระวังนะคะความลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเล่นแต่พอประมาณนะคะจิ้มแต่พอประมาณลอตเตอรี่นะซื้อพอประมาณอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ วงกลมๆเนี่ยชอบนะ งวดนี้แม่หมอชอบตัวนี้มากนะคะ ตัวนี้ชอบนะคะชอบแม่หมอว่าหน้ามาตัวนี้แล้วกับตัวนี้ชอบนะคะตัวนี้สองตัวนี้ชอบนะคะแม่หมอว่ามันน่าจะมาใกล้เคียงกับรอบที่แล้วนะคะทำไมถึงติดยังติดสองหกมาทำไมถึงยังติดสองหกมาแม่หมอว่ามันชอบมาตัวเดิมๆนะคะ รอบนี้อาจจะไม่ออกสองหกจะเป็นหกสองก็เป็นไปได้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะเลขกลมๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์ใครสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ตามนี้นะคะ ปีที่แล้วแม่หมอก็ให้แบบนี้แหละก็ ยี่สิบห้ารอบในหนึ่งปีเข้ายี่สิบสามรอบนะคะ และปีนี้ปีหกเจ็ดนะคะปีหกเจ็ดนะคะยังไม่หลุดเลยตั้งแต่สิบเจ็ดมกรามาถึงตอนนี้รอบนี้จะเป็นรอบที่หกนะคะ ยังไม่มีการหลุดใดๆทั้งสิ้นยังคงเข้านะคะเด้งรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้นะคะจะเข้าทั้ง รางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขท้ายสองตัวอีกด้วยหรือไม่นะคะอาจจะเข้าแค่เลขท้ายสองตัวหรืออาจจะเข้าแค่สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะไม่มีใครทราบได้นะคะแม่หมอคำนวณแล้วได้มาเป็นแบบนี้ก็ให้แบบนี้ค่ะนะคะไม่มีใครทราบได้ค่ะว่าเออ จะเข้าหรือจะหลุด จะรวยหรือจะร่วงไม่ใครทราบได้เป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นนะคะขอให้ทุกคนโชคดีได้เงินกลับบ้านไปเที่ยวสงกรานต์ไปเยี่ยมญาติกันนะคะได้ค่าน้ำมันรถกันเนอะนะคะขอให้รวยๆเฮงๆหมานๆกันทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า